มั่นภูริทัตโตนะครับ ที่เราร่วมกันหล่อกันสร้างแล้วก็นำไปประดิษฐานไว้ที่บึงบัวอุบลราชธานีครับทางไป อำเภอเขื่องในไปยโสนี่ประมาณกิโลที่ ยี่สิบสามนะครับเพราะนั้นก็ ท่านมีโอกาส ไป แวะไปทำบุญก็เชิญไปกราบไหว้บูชา อนุสรณ์สถานรูปหล่อเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ในนี้ก็ พี่น้องเราผู้มีกำลังผู้จะออกกำลัง เข้าปั่นจักรยานนะครับตอนเช้าจากในตลาดนี่ไปนู่นนะครับ กิโลที่ยี่สิบสามสายอำเภอเขื่องในนะครับ เสร็จแล้วก็
โยมเป็นงานของท่านพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกคนนะ วัดชัยมงคลเป็นแค่เพียงแกนกลางในการจัดงานให้มีขึ้นเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านจงภูมิใจว่างานนี้เป็นงานของ จังหวัดอุบลราชธานีเป็นงานของพ่อแม่พี่น้องเองนะว่าแม่นงานของหลวงพ่อวัดชัยแต่หลวงพ่อบอกว่างานหลวงพ่อวัดชัยตัวว่าท่านบ่แม่นนะเป็นงานของจังหวัดเฮาเป็นงานของพ่อแม่พี่น้องเฮานะที่ล้อมร่วมใจกันเหตุงานจัดงานนะเพื่อที่ สร้างและก็เพื่อที่ที่อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีนะอันดีงามของหมู่เฮานี่คือจังเรื่องการตักบาตรคือกันเนี่ยเป็นประเพณีมาตั้งแต่โบราณโบราณเนาะที่เฮาใส่บาตรข้าวเหนียวเช้าๆมาก่อนสิออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาก็ได้เฮ็ดบุญทำบุญเนาะได้บริจาคทานบริจาคทานนี่เขาเอิ้นบริจาคทาน
อุบลไทยแลนด์เพราะฉะนั้นท่านจะรับชม กดไลค์กดแชร์ได้นะครับมีฝากไว้ด้วยว่าขอบคุณค่ะนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับเป็นการถ่ายทอดสดงานวันนี้โดยเพจอุบล วี อาร์ Cable ที วี และเพจท่านอุบลช่องอุบลไทยแลนด์ครับ รับชมและกดไลค์กดแชร์ได้ตลอดเวลา ขอบพระคุณครับเมื่อสักครู่ผมไม่ได้เอ่ยหน่วยงานเอ่ยหน่วยที่มาช่วยด้านการสื่อสาร ตอนนี้ก็ได้ข้อมูลท่านใดที่มีอะไรจะแจ้งให้ทราบสำหรับปัจจัยที่ท่านมาทำบุญที่นี่แจ้งได้ที่ผมนะครับ ท่านที่มีต้นเงินขอเชิญมาถวายกับหลวงพ่อได้เลยนะช่วงนี้ครับเชิญครับ ท่านที่ถือต้นเงินเอาไว้ขอเชิญถวายที่หลวงพ่อได้เลยนะครับ